เรา ของเราโตนะเว้ย ไม่มีใครแม่งเสลอไปท่องเลยอะ ไม่มีใครแบบไปท่องเลยนะเว้ยพวกเราอะ
สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ
ท่องอะไรอะ
อาจารย์ชื่อ อาจารย์กรันทานาที่ครับชื่อเล่นชื่อครูไบร์ทนะครับ นักเรียนรู้ไหมว่า เรากำลังจะเรียนเรื่องอะไรเอ่ย
โรเป็นเรื่องของการ
ก่อนที่เราจะเรียนการรีดนมนะครับผมจะเกริ่นนำก่อนเลยนะครับ
นี่ต้องบอก
ที่เขาว่ากันว่านะครับ มะนาวท่ายางถ้าว่างเนื้อแน่นน้ำเยอะนะครับ เมื่อเจอวัวนมประจวบอาจจะชิดซ้ายได้นะครับ
รูปเหมือนเราเลยอะ
ถ้าคุณไม่เชื่อนะครับคุณดูรูปต่อไปได้เลยนะครับ นี่คือผลผลิตของเรานะครับ อันนี้คือแม่โคเราต่อไป ปี๊ดนะครับ
เอาไปเสนอจากบ้านก็ได้อายเขาแทง
เราเข้าเรื่องเราดีกว่าเวลาไม่พอนะครับ นมนะครับ การที่เราจะได้นมมาได้นะครับ มันต้องค้างในสไลด์นี้ครับเพื่อเรียกร้องความสนใจนะครับ
มีน้ำนมไหลด้วย
นมอย่างแรกครับเรารู้ว่านมมีหน้าที่ไว้สำหรับเลี้ยงลูกนะครับ
อาจารย์ไม่ดูนมเลยอาจารย์
นมจึงมีลักษณะเป็นถุงน้ำที่นุ่มนิ่มน่าจับน่าลอง
ไม้จับมาแล้ว ลองแล้ว ไม้มาลองแล้ว
และที่สำคัญนะครับ นมเนี่ย ยังสามารถใช้ปากดูดได้โดยไม่เกิดการระคายเคืองนะครับ เราทราบเลยนะครับ
ก็
สิ่งที่สอดคล้องมาดังกล่าวนะครับยังปรากฏอยู่ที่ลักษณะของสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ ด้วยวัตถุประสงค์เดียวก็คือการเลี้ยงลูกนะครับแต่มีสัตว์บางประเภทนะครับที่ใช้นมอีกประเภทหนึ่งครับนักเรียนรู้ไหมครับว่าคือสัตว์อะไรครับเป็นสัตว์ประเสริฐด้วย
คน มนุษย์
มนุษย์นะครับใช้นมอีกประเภทหนึ่งนะครับ ตามที่พงศาวดารของจีนนะครับในสมัยราชวงศ์ชาจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับกล่าวไว้ว่า
ต่อไป
นมเนี่ยนอกจากเลี้ยงลูกแล้วยังสามารถเลี้ยงพ่อได้อีก
เชี่ย ว่าทำไมที่เจนเอาไปเสนอจะบ้านกูเลย
นมจึง ในนี้เรื่องครับเขาเขียนไว้ว่า นมมนุษย์มีหน้าที่เป็นสิ่งเร้าตามธรรมชาติซึ่งกระตุ้นให้มนุษย์เกิดการผสมพันธุ์กันนะครับ ต่อไปละนี่คือการเกริ่นก่อนนะครับ ต่อไปเราเข้าเรื่องของเราเลยครับ การรีดนมวัวนะครับ วัวที่จะรีดนมได้นะครับต้องผ่านการมีลูกมาก่อน ก่อนการมีลูกเนี่ยนักเรียนรู้ไหมครับคืออะไรครับ โดนพ่อวัวตุ๋ยนะครับ ก่อนการมีลูกนะครับ
18 บวกอะเอ้ย
วัวเนี่ย
เลน18 บวก
หลังจากคลอดลูกแล้วเนี่ยมันจะให้นมประมาณถึง 5-10 เดือนนะครับ
เออไม่เอาไป 18 บวกอะ
ต่อไปเราจะเข้าเรื่องถึงนี่ครับการรีดนมวัวนะครับการรีดนมวัวมี2วิธีครับ สมโพธิอย่าคุยสิครับ ไม่ฟังเรื่องนมนี่คุณจะดูนมอย่างเดียวเลยอะ เถียงอาจารย์นี่ เรื่องแรกครับการรีดนมด้วยเครื่องรีดนมนะครับ
ไอ้เหี้ยไว้เราไอ้สมโพธิไป
มาสิ นี่เครื่องรีดนมนะครับนี่อาจารย์สัมผัสเองนะครับไอ้ตรงที่จับเนี่ยรู้สึกอุ่นๆหน่อยนะครับ การรีดนมด้วยเครื่องรีดนมนะครับขั้นแรกเลยนะครับ เตรียมเครื่องรีดนมให้พร้อมก่อนเลยขั้นที่2ประกอบถังเครื่องรีดนม ขั้นที่3เปิดระบบเครื่องรีดนม ขั้นที่4ปล่อยแม่โคเข้ามา ขั้นที่5ทำความสะอาดเต้าของแม่โคก่อน ขั้นที่6จากนั้นเราก็สวมหัวเครื่องเข้าไปสุบ
เดี๋ยว
เปิดเครื่องพร้อมแล้วดูดนมแม่วัวครับ7นะครับรอจนกว่าเครื่องรีดนมจะรีดนมของแม่วัวหมด แล้วเราก็ชักออกครับต่อไปครับทำความสะอาด หัวนมของแม่วัวนะครับแล้วก็ทำความสะอาดเครื่องรีดนมครับต่อไปเป็นการรีดนมด้วยเครื่องด้วยมือของเราเองนะครับอันนี้ผู้ชายน่าเก่งกว่าผู้หญิงนะครับ
ไหนวะ
เยอะจัด
นี่ครับการรีดนมด้วยมือนะครับ ให้สังเกตที่มือนะครับ
กูสังเกตที่นมเนี่ยแต่ไม่ใช่นมวัวเลยดิ
สิ่งที่สมโพธิรอมานานแล้วนี่ ต่อไปการรีดนมด้วยมือนะครับ การรีดนมด้วยมือเนี่ยเราจะใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้เลยนะครับล็อกที่หัวนมนะครับจากนั้นเราก็ใช้นิ้วที่เหลือครับสาวครับสาวนมออกมานะครับ
ขยี้
สมโพธิไม่เข้าใจหรอครับสมโพธินึกว่าเป็นท่านี้นะครับมันไม่ใช่ครับสมโพธิเก็บไปใช้ที่บ้านนะครับ
ตายชัด มันเอาหมดไอ้ไบร์ท
นี่ผลผลิตที่เราได้ครับเราก็จะเอาน้ำนมมากินครับแต่สำหรับผมแล้วมันไม่พอครับทั้งกล่องผมต้องเอาทั้งถังครับ นี่ก็เป็นวัวนมนะครับที่ หันด้านหลังให้เราดูนะครับ ตัวแรกครับผมจำไม่ผิดน่าชื่อไอตัวนี้ครับตัวริมขวา
โง่
น่าชื่อขายเด็กครับตัวนั้นน่าจะเป็นไอตัวริมสุดนั้นมิยาบิครับแต่ตัวลงมาน่าจะเป็นน้องโช